กับนี้ก็เขตนะครับ อำเภอโพนทรายเนาะครับ เขตอำเภอโพนทรายนะครับจะเข้าในตัว อำเภอเนาะ พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย น้ำ หลายเนาะครับน้ำประมาณเพียง กับเครื่องแข็งมันเนาะเออว่าเครื่องแข็งนะครับ หรือว่าครึ่งหัวเข่าประมาณนั้นแหละครับ น้ำหลายปีนี้ฝนดีนะครับปีนี้ฝนดี ครับ เพิ่งจะเดือน เดือนพฤษภาคมเนาะครับเดือนนี้ครับผม พี่น้องไปเก็บเห็ด น่าจะไปเก็บเห็ดนะครับผมเห็ดกำลังออกกับช่วงนี้โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานผมไปเก็บนี่ได้ นะครับ มาหมอกแกงอยู่แล้วครับ อ่านี่ครับพี่น้องไปเก็บเห็ด นี่นะครับชีวิตวิถีอีสาน อ่า ไปเก็บเห็ดดงไหนครับ ไปเก็บเห็ดครับน่าจะใช่ดงกูคันธนามเนาะ บ้านกูคันธนามพุ่นแหละครับพี่น้องดงบ้านโพนทราย ว่าเมืองแล้วน่าจะเป็นพี่น้องบ้านน้องเมก หมู่ที่หนึ่ง นะครับ โอ้ยหมู่ที่สองครับผมมันน้องเมกหมู่ที่สองตำบลทุ่งศรีเมืองสุวรรณร้อยเอ็ดกันแล้วกันนะครับ ผมจำหน้าได้อยู่ครับอ่ะนี่ครับพี่น้อง ครับ ปีนี้ผมว่า นะครับเขาสีงานมือดอก ดีใจน้ำแต่ว่ากับบ่ดีใจน้ำหลายอย่างพี่น้อง บ่ดีใจน้ำค่าปุ๋ย ประการแรกเกี่ยวกับชาวไร่ชาวนานะครับ ครับ ต่อมาก็คือค่าแรงก็แพงขึ้น ตกใจน้ำพี่น้อง น้ำเจ้าของน้ำครับ เขาบ่มีราคา ราคาซ้ำเก่า <laughs> ปุ๋ยกระสอบแล้วพันห้าร้อยถึงสองพันบาทครับ พันห้าร้อยขันต่ำ นะครับถึงสองพันบาท ข้าวกิโลละก็น้อยก็ครับหัวย่ามเจียวข้าวสดครับกิโลละห้าบาทถึงกิโลละสิบบาทเต็มที่พะนะ เฮ้อ จากหัวได้พี่น้องเลย เอาสู่กันไปครับสู่กันไปครับ นี่คือนะครับเขตในเขตเทศบาลนะครับ อำเภอโพนทรายเนาะ ในเขตเทศบาลตำบลโพนทราย อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วกันครับผม นี่นะครับ นะครับเปิดว่าโพนทรายก็มีไฟแดงเนี่ย <laughs> นะครับโพนทรายกับมีไฟแดงคือกัน ครับครับแยกกันนะครับแต่ว่าแยกนะครับจะแยกครับประมาณมีอยู่สามแยกสี่แยกนะครับ <laughs> แยกประหลาดนะครับเนาะ ครับ ผมมุ่งหน้าตรงไปนะครับไปไหนครับนี่คือทางนะครับเข้าไปในเขต โรงพยาบาลหรือว่าเข้าไปในเขตตัวที่ว่าการอำเภออำเภอโพนทรายนะครับ หรือว่าผมมาอย่างครับ พอตามซื้อกับมันนี่หมอนัด วันตื่นสวยเนี่ย วันนัดแต่หกโมง นัดหมูเบาหวานหมูความดัน ตื่นขึ้นมาโอ้มึงนาฬิกาพี่น้องเลย ตีห้าสี่สิบพะนะ <laughs> น้ำหมออาบมาเลยครับผมนะ เอาหัวมันต่อ เหม็นกระโอดเอาเป็นว่า อ่า อ่าเหม็นกระโอดเอา ครับนี่ครับคือในเขต อำเภอโพนทรายเนาะครับนี่นะครับฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็คือในเขตที่มันจัดงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟยะโสธรบ่แม่นครับบุญบั้งไฟบ้านโพนทราย บุญบั้งไฟอำเภอโพนทรายนะครับปีนี้มีบ่มีก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ยังไม่ได้มีข่าวกอง คาดว่าสิบ่มีเนาะ ครับนี่คือนะครับเขต เขตโรงพยาบาลเขตสาธารณสุขเขต นะครับฝั่งขวานี่ก็คือครับ เขตที่ว่าการครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตครับ เขาโรงพยาบาลแล้วอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยขอบคุณทุกกำลังใจครับผมอย่าลืมนะครับช่องคนจริงใจครับผม นี่คือเขต โรงพยาบาลอำเภอโพนทรายสวัสดีครับผม